แต่งรถหล่อๆต้องกับบี้เดอะแบงค์นะครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับบี้เดอะแบงค์นะครับวันนี้เราก็มาดึกกันนิดนึงนะครับนี่ก็เวลาใกล้จะเที่ยงคืนแล้วครับคันนี้นะครับเพิ่งแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้คือเจ้าตัว Everest Titanium สี่คูณสอง นะครับก็คือขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองนะครับผมคันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะพาไปดูชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับคันนี้ราคานะครับค่าตัวนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวแว้งจะบอกโปรโมชั่นก่อนนะครับ ให้เป็นโปรโมชั่นเล้าๆนะครับ ส่วนลดเอาลดส่วนลดไปเลยนะครับผมราคาเหลือ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็นไงครับลดไป หนึ่งแสน บาทนะครับผมหรือว่าลูกค้านะครับอยากได้เป็นผ่อน อ่า ระยะสั้นนะครับ รับดอกเบี้ยไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ สี่ ปีนะครับผมพร้อมชุดแต่งนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัวไทเทเนียมนะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับมากับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบนะครับผม อ่าสองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับผมตัวนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับ Ford Pass นะครับสามารถ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับผม ปลดล็อกรถล็อกรถนะครับยังเช็คอายุการใช้งานของน้ำมันเครื่องได้ด้วยนะครับโหมดการขับขี่นะครับก็มีมาให้ถึง สี่ โหมดเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับแล้วเดี๋ยวอันนี้แบงค์จะพามาดูนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้างเลยนะครับผม เริ่มจากด้านหน้านะครับอักษรอะคริลิกนะครับคำว่าเอเวอเรสต์นะครับตัวนี้เบิกศูนย์ติดให้ลูกค้าไปเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนลูกค้าคันนี้นะครับอยากได้เป็นผู้ชายพี่ผู้ชายอยากได้โทนแบบ ดำหล่อดุ เซลล์ก็เลยต้องแต่งตัวแบบให้มันดูดุนะครับดำโทนเดียวกับรถไปเลยนะครับวันนี้ครับผมกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าของค่ายวิกเตอร์นะครับเป็นตัว วี สอง นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับสามจุดนะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาสีส้มหรือว่าสีขาวเหมือนเดิมนะครับผมโลโก้นะครับโลโก้เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของมาสแตงนั่นเองครับตอนนี้ก็ใส่ไปให้ลูกค้าด้วยเลยเป็นม้ามาสแตงนะครับผมเดี๋ยวเราถัดมาดูด้านล่างกันบ้างนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดกันชนนะครับของค่ายวิกเตอร์ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ไปยุ่งกับของเดิมนะครับตัวกันชนเดิมนะครับก็ยังอยู่เราเอาตัวชุดแต่งวิกเตอร์นะครอบเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวไหนที่ไปบังเลยเขาชุดแต่งอ่ะเขาเว้ามาให้ไว้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรดาร์นะครับกล่องเรดาร์ก็ไม่มีอะไรมาบดบดบังนะครับผมจะเป็นกล้องหน้านะครับก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผม ไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม ตัวนี้ก็ยังมีไฟเอกลักษณ์นะครับรูปตัว C นะครับเป็นไฟเอกลักษณ์ของตัว Ford เลยตัวนี้ก็ใส่ข้อไฟหน้าตรงรุ่นของ Everest ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับผม ด้านข้างนะครับนี่เลยครับผมล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กแต่งนะครับเป็นลายเขากวางนะครับแต่เป็นลายเขากวางเล็กลูกค้าอยากได้เป็นซี่เล็กๆจะดูสวยสปอร์ตมากกว่านะครับรัดด้วยยางโตโย Open Country นะครับตัวนี้ไซส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับผมตัวนี้ก็ยางโตโยก็ต้องบอกกันว่าวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นลุยดินโคลนลูกรังหรือว่าถนนดำตัวนี้ก็เสียงเงียบนะครับเพราะว่าเป็นยาง เอ ที ครับผม ซุ้มล้อเป็นของค่ายวิกเตอร์นะครับตัวนี้จะไม่เป็นแบบเรียบนะครับต้องบอกก่อนตัวนี้ซุ้มล้อขนาดอ่าสี่นิ้ว ไม่ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป fitment รถเนี่ยทำให้มองด้านข้างแล้วพอดีนะครับล้อไม่เกินนะครับแล้วก็ยังทำให้ตัวรถเนี่ยสวยมากขึ้นด้วยครับผม แล้วที่เด่นๆอีกอย่างนะครับต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว Everest Titanium นะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับก็คือจะเป็นจริงๆอ่ะตัวครอบกระจกเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมหรือว่าจะเป็นเบ้ามืออ่าตัวตัวมือจับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้เราก็ wrap เก็บสีดำให้ลูกค้าไปด้วยนะครับตัวนี้ก็จะคุมโทนให้มันดุดำดุนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับ นี่ให้ดูภายในนะครับ เปิดเข้ามาถึงนะครับก็ตัวไทเทเนียมนะครับก็จะมากับเกียร์นะครับอัตโนมัตินะครับสิบ speed นะครับตัวนี้ได้เกียร์สิบ speed นะครับไม่ว่าหน้าจอหน้าปัดนะครับเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับขนาดสิบสองนิ้วนะครับพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับโหมดการขับขี่มีให้สี่โหมดนะครับผม แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับตัวนี้ ได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับที่สำคัญคือเบาะปรับไฟฟ้านะครับทั้งคู่หน้าเลยแปดทิศทางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสักนิดนะครับ ตัวนี้ก็ติดกันรอยตัวฝาถังน้ำมันไว้ด้วยเพราะว่าจริงๆถ้าไม่ติดอ่ะ เวลาเด็กปั๊มเปิดอ่ะเปิดประจำประจำเนี่ยมันเป็นรอยกับสีรถจริงนะครับตัวนี้เราก็ติดกันรอยไปให้ด้วย ที่เด่นๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องเป็นด้านท้ายเลยตัวนี้นะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับฟูลเต็มดวงนะครับแล้วก็ยังติดข้อไฟท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นตัวข้อไฟนะครับแต่งถ้าจริงๆอ่ะถ้าตัวนี้เปิดหรือว่ารถสตาร์ทอ่ะจะมีขีดสีแดงนะครับตัวนี้ อ่าเป็นไฟสปอร์ตเลยนะครับคาดแดงครับตัวนี้แล้วก็ตัวโลโก้คำว่าเอเวอเรสต์เนี่ย เวลาลูกค้าเหยียบเบรกนะครับจะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับหรือว่าเวลา ถอยหลังตัวปกติมันจะมีไฟสีขาวขึ้นใช่ไหมครับตัวนี้ตัวโลโก้เอเวอเรสต์นะครับก็จะขึ้นสีขาวให้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเรา เถิบมาดูด้านล่างกันบ้างนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นชุดกันชนท้ายนะครับของค่ายวิกเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะมีท่อนะครับสองฝั่งนะครับเป็นท่อหลอกนะครับท่อจริงก็จะหลบอยู่ด้านในนะครับก็ตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น อยากได้แบบนี้แต่เป็นสีดำก็จัดให้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมก็จัดให้ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับรถมองรวมๆแล้วก็คือแต่งโทนดำทั้งคันนะครับหล่อดุนะครับผม ฝากไว้นิดนึงครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเอเวอเรสต์หรือว่าจะเป็นเรนเจอร์นะครับหรือว่าจะเป็นพี่ใหญ่แบบแรปเตอร์นะครับผม แบงค์ขออนุญาตทิ้งเบอร์โทรนะครับติดต่อไว้ให้ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับหรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับอยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมสามารถโทรมานะครับให้แบงค์เอารถอ่ะไป test ได้ที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับสะดวกสบายนะครับยินดีบริการให้ถึงที่นะครับส่วนเรื่องโปรโมชั่นนะครับเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับลองโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยดูกันก่อนนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่นที่ดีแน่นอนครับ เกือบทุกรุ่นเลยส่วนลดนี่คือจะแล้วก็ดอกเบี้ยก็พิเศษด้วยนะครับผม ต้องอาฝาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเรื่องไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องกลัวนะครับของเราเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่ เอฟ เอ็น ไอ นะครับ เราเวลาลูกค้าจองมาเราไม่ได้ส่งเคสให้ไฟแนนซ์เองโดยตรงครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับที่จะโทรมาปรึกษากันก่อนว่าเราควรที่จะส่งลูกค้าเนี่ย ให้กับธนาคารไหนดีเพื่อที่ธนาคารบางธนาคารเนี่ยเขารองรับกับอาอาชีพนี้อาชีพนี้เราจะได้ไม่ต้องส่งมั่วซั่วไปให้ลูกค้าติดเขาเรียกติดแท็กซิ่งนะครับผม ลองโทรเข้ามาสอบถามกันเยอะเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้แบงก์ก็ต้องขอตัวเราไปลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ